สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงคณาสิริ กลิ่นสุข ห้อง ม.สามทับห้า เลขที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณ ทองมา ม.สามทับห้า เลขที่หนึ่งค่ะ
เด็กหญิงณัฐสวราช ม.สามทับห้า เลขที่เจ็ดครับ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปวริศา แก้วถาไปเลขที่สิบหก ม.สามทับห้า
สวัสดีครับผมประกายวิทย์ด้วงทวีม สามทับห้าเลขที่ สามสิบหก ครับ
เสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ศึกษาสูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้า เสนออาจารย์ที่ปรึกษาบุญตาสุวรรณโนค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ ในสมัย ในสมัยนี้หลายคนเริ่มดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นดูแลสุขภาพหรือว่าการแต่งตัว เพื่อให้ตัวเองดูดีและดูงดงามทั้งชายและหญิง ผู้หญิงก็เริ่มหันมารักสวยรักงามมากขึ้น ในปัจจุบันผู้ผลิตหลายคนเริ่มผลิตเครื่องสำอางเองเพื่อและเครื่องแต่งกายต่างๆ เพื่อสนองความต้องการตัวเอง เช่น ผลิตลิปสติกและบลัชออนด้วยตัวเองเพราะอยากให้มีสีที่เหมาะสมกับตัวเอง เป็นต้น จากการศึกษาเรื่องโครงงานบลัชออนจากพืชธรรมชาติ จากโครงงานของผู้อื่นพบว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอคือ การเกิดสีของตัวบลัชออน ที่มีความทนทานน้อย ไม่ติดทน หลุดง่าย บางกรณีมีลองทาแล้วมีลักษณะเป็นก้อน สีเห็นได้สีเห็นได้ยาก มีสีที่ไม่ตรงตามความต้องการและไม่ทนต่ออุณหภูมิความร้อนได้ดี ตัวบลัชออนจึงละลาย จากปัญหาข้างต้นคณะผู้จัดทำได้เห็นความสำคัญของปัญหา จึงได้จัดทำโครงงานเรื่องนี้เพื่อหาสูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ และเพื่อทำบลัชออนที่ไม่มีสารก่อให้เกิดอาการแพ้ โดยมีแนวทางการศึกษาคือสืบค้นข้อมูล ออกแบบวางแผนการทดลอง และดำเนินและดำเนินการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์ เพื่อหาสูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อประสิทธิภาพของการเกิดสีของบลัชออนที่ทำจากพืชธรรมชาติ
หนึ่งจุดสาม สมมติฐาน หนึ่ง บลัชออนสูตรผักปังมีความติดทนมากกว่าสูตรกระเจี๊ยบแดง และสูตรแก้วมังกรเนื้อแดง สอง บลัชออนสูตรแก้วมังกรเนื้อแดงทาแล้วเกิดสีแดงชัดเจนกว่าสูตรผักปังและสูตรกระเจี๊ยบแดง หนึ่งจุดสี่ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้า จำนวน สี่สิบสาม คน สอง ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นคือความเข้มข้นของสีจากพืชธรรมชาติ ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพการเกิดสีของบลัชออน ตัวแปรควบคุมคือชนิดของพืช อุณหภูมิ และวัสดุอุปกรณ์ ระยะเวลา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ นิยามเชิงปฏิบัติการ สี่จุดหนึ่ง บลัชออน หมายถึงบลัชออนจำนวนสามสูตรที่มีสีจากพืชธรรมชาติประกอบด้วยสีจากผักปัง แก้วมังกรเนื้อแดง และกระเจี๊ยบแดง มีความสามารถในการเกิดสีและใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ สี่จุดสอง ประสิทธิภาพ หมายถึง ประสิทธิภาพของบลัชออนที่มีสีติดทน ทาแล้วเกิดสีแดง มีเนื้อสัมผัสละเอียด และสามารถเก็บใช้ได้นาน สามารถทนกับอุปอุณหภูมิร้อนได้ดี หนึ่งจุดห้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้สูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สอง ได้ศึกษาหาสูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ
เฮ้ย เอาสิ
สองจุดหนึ่งจุดสาม ประโยชน์ของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ บลัชออนจากพืชธรรมชาติมีประโยชน์หลัก ๆ คือ อ่อนโยนต่อผิว โดยปราศจากสารเคมีอาจก่อให้เกิดการระคายเคือง และมีสารบำรุงผิวตามธรรมชาติ เช่น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันผิวจากรังสียูวี จากสารแอนโทไซยานินที่พบในพืชบางชนิด นอกจากนี้ยังมีสีสันที่เป็นธรรมชาติ และมีเนื้อสัมผัสที่บางเบาเกลี่ยง่าย วิธีการผลิตบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สองจุดหนึ่งจุดสี่ วิธีการผลิตบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง หาซื้อผงบีทรูทและสารเคมีให้ครบถ้วน สอง นำช้อนตวงและตวงสาร หนึ่ง ซื้อผงบีทรูทและสารเคมีให้ครบถ้วน สอง นำช้อนตวง ตวงสาร แล้วแยกใส่ถ้วยตวงให้ครบถ้วน สาม นำผงบีทรูทที่ตวงแล้วใส่ถ้วยผสม สี่ นำสารทั้งหมดที่ตวงแล้วใส่ถ้วยผสม ห้า ผสมสารทั้งหมดที่ตวงใส่ถ้วยผสม เมื่อได้สารเนื้อเดียวกันนำไปใส่ตลับ เจ็ด กดผงบลัชออนให้อัดแน่นลงตลับ นำไปทดลองสีแล้วสรุปผลการทดลอง สูตรที่สอง นำแก้วมังกรผ่าครึ่ง หนึ่ง นำแก้วมังกรมาผ่าครึ่ง สอง ลอกเนื้อออกจากเปลือกแก้วมังกรแล้วขูดผิวเปลือกแก้วมังกรใส่ลงในชาม สาม นำเปลือกแก้วมังกรหนึ่งกิโลกรัมแช่ลงในน้ำเปล่าหมักไว้ หมักทิ้งไว้สิบสองชั่วโมง สี่ เมื่อครบสิบสองชั่วโมงนำเปลือกแก้วมังกร น้ำหมักมากรองจนเหลือแต่น้ำสีแดง ห้า นำแป้งมาเทผสมลงในน้ำหมักจากเปลือกแก้วมังกรปริมาณ ห้าสิบกรัม กวนให้สุกแล้วนำไปตากแห้ง หก นำแป้งมันผสมน้ำมันน้ำหมัก หก นำแป้งมันผสมน้ำหมักที่แห้งแล้วมามาบดเป็นผง เจ็ด นำบลัชออนจากแป้งมันมาทดสอบกับผิว แปด ทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมโดยเปลี่ยนวัตถุดิบจากแป้งมันมาเป็นแป้งฝุ่น เก้า เปรียบเทียบสีของผลิตภัณฑ์จากแป้งมันและแป้งฝุ่น
หัวข้อใหญ่ สองจุดหนึ่ง บลัชออนจากพืชธรรมชาติ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สองจุดหนึ่งจุดสอง ประเภทของบลัชออน สองจุดหนึ่งจุดสาม ประโยชน์ของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สองจุดหนึ่งจุดสี่ วิธีการผลิตบลัชออนจากพืชธรรมชาติ สองจุดหนึ่งจุดห้า พืชที่ใช้ในการทดลอง หัวข้อใหญ่ สองจุดสอง ความพึงพอใจ สองจุดสองจุดหนึ่ง แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจ สองจุดสองจุดสอง ความหมายของทฤษฎีความพึงพอใจ สอง หัวข้อใหญ่ สองจุดสาม โครงงานที่เกี่ยวข้อง
ความพึงพอใจ หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อผลลัพธ์ที่ได้รับเป็นไปตาม หรือดีกว่าความคาดหวังของผู้บริโภค หากผลงานต่ำกว่าความคาดหวังจะเกิดความไม่พอใจ แต่หากเท่าหรือสูงกว่าจะทำให้พอใจและพอใจมากขึ้นตามลำดับ ความพึงพอใจยังเป็นความรู้สึกที่เกิดจากการรับรู้คุณค่าของสิ่งที่ได้รับ และแตกต่างจากความสุข ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ในขณะที่ความพึงพอใจสามารถคงอยู่ได้นานกว่าและสะท้อนการประเมินของบุคคลต่อประสบการณ์ที่ได้รับ
วิธีการทดลอง วิธีการ เอ่อ วิธีการทดลอง วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ดอกกระเจี๊ยบแดง จำนวนหนึ่งถ้วยตวง สอง เม็ดผักปังสุก จำนวนหนึ่งถ้วยตวง สาม แก้วมังกรเนื้อแดง จำนวนหนึ่งลูก สี่ แป้งข้าวโพด จำนวนหนึ่งถุง ห้า มีด จำนวนหนึ่งเล่ม หก เขียง จำนวนหนึ่งอัน เจ็ด ครกและสาก จำนวนหนึ่งชุด แปด ตะแกรงร่อนผง จำนวนหนึ่งอัน และเก้า ตลับบลัชออน จำนวนสามตลับ
บทที่ สาม วิธีการทดลอง การดำเนินจัดทำโครงงานเรื่องศึกษาสูตรที่เหมาะสมต่อการเกิดสีของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ ผู้จัดทำได้ดำเนินการออกแบบวางแผนการทดลองดังนี้ สามจุดหนึ่ง วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กลีบดอกกระเจี๊ยบแดงจำนวนหนึ่งถ้วยตวง สอง เม็ดผักปลังสุกจำนวนหนึ่งถ้วยตวง สาม แก้วมังกรเนื้อแดงจำนวนหนึ่งลูก สี่ แป้งข้าวโพดจำนวนหนึ่งถุง ห้า มีดจำนวนหนึ่งเล่ม หก เขียงจำนวนหนึ่งอัน เจ็ด ครกและสากจำนวนหนึ่งชุด แปด ตะแกรงร่อนผงจำนวนหนึ่งอัน เก้า ตลับบลัชออนจำนวนสามตลับ สามจุดสอง วิธีการทดลอง คณะผู้จัดทำโครงงานได้ออกแบบวางแผนการทดลองออกเป็นสองตอนดังนี้ วิธีการทดลองตอนที่หนึ่ง การผลิตบลัชออนจากกระเจี๊ยบแดง เม็ดผักปลัง และแก้วมังกรแดง แบ่งออกเป็นสามสูตรมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ สูตรที่หนึ่ง กระเจี๊ยบแดง หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบใช้กระเจี๊ยบแดงแห้ง แบบที่ใช้ต้มดื่ม ถ้ากลีบยังชื้น ให้ตากแห้งจนแห้งสนิท ก่อนใช้งาน สอง นำกลีบกระเจี๊ยบแห้งไปบดด้วยครกตำจนได้ผงละเอียด สาม ร่อนผงด้วยตะแกรงหรือตะข่ายเพื่อให้ได้เนื้อเนียบเนื้อเนียนไม่หยาบ สี่ ผสมแป้งข้าวโพดอัตราหนึ่งส่วนต่อผงกระเจี๊ยบสี่ส่วน เพื่อช่วยผงเกลี่ยง่ายขึ้นและไม่เป็นก้อน ห้า เทผงที่ได้ลงในตลับ หก บลัชออนที่ได้ไปไปทดสอบประสิทธิภาพของการเกิดสี
วิธีการทดลองตอนที่สอง การศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อประสิทธิภาพของบลัชออนจากพืชธรรมชาติ มีวิธีการศึกษาดังนี้ หนึ่ง เตรียมบลัชออนจากวิธีการทดลองที่หนึ่งให้พร้อม สอง เตรียมแบบประเมินให้พร้อม สาม นัดหมายกลุ่มตัวอย่าง สี่ อธิบายวิธีการทดลอง วิธีการใช้งาน และมีที่การประเมินความพึงพอใจให้กลุ่มตัวอย่างเกิดความเข้าใจ ห้า กลุ่มตัวอย่างทดลอง ลงมือทดลองการทำบลัชออน หรือลงมือทดสอบการใช้งานและประเมินความพึงพอใจ หก คณะผู้จัดทำนำผลประเมินความพึงพอใจมาคำนวณหาค่าร้อยละ เจ็ด สังเกตและบันทึกสรุปผลการทดลอง